สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้พามาชมทีมช่างนะครับ ช่างออดกับช่างโอ๊ต อ้าว ช่างออดช่างโอ๊ตครับ จะใส่รากฝุ่นนะครับ ใส่รากฝุ่นให้เจ้าทุนน้อยนะครับ เจ้าทุนน้อย ใส่รากฝุ่นเสร็จก็เดี๋ยวไปร้านไฟนะครับ ไปร้านไฟเสร็จก็ไปร้านสีนะครับ เอา จำด้วยเส้นไหน ขึ้นไปทางไหน <laughs> ขึ้นไปทางโน้นเปล่า
ตั้งที่หน้าไม่ใช่เหรอ ตั้งที่หน้า
อะไรอ่ะ ตัวรถกว้าง2 เมตร 10ท่านผู้ชม นี่ กว้าง2 เมตร 10รากฝุ่นตัวนี้ก็กว้าง2 เมตร 4 2 เมตร 4
รากเจาะโอ๊ยเดี๋ยวนั้น เราจะมาขายต้นตะวันนะ จะแข่งเอาเหรอ
2 เมตร 4มันก็จะเหลือข้างละ15 เซน ช่างออส ติดตั้งโดยช่างโออ่างนะครับ ช่างออส ช่างโอ๊ต อ๋อช่างโชคบอกว่าช่างฮีกบเอ๊ะ โอ้ยนี่ ทำอะไร ช่างทำแต่รถตัวเองครับ วางมือเนอะ มันจรานหมดคะแนนครั้งหนึ่งปีคะแนนเยอะ เยอะห่างแต่ไม่เลย ห่างโนรามาเซน
แต่ให้มันพลิกจะได้เขาซื้อ
เฮ้ย
เอาไว้กูซ่อมนอนซ่อมรถ
3,500นะครับท่านผู้ชม 3,500นี่ แล้วก็รวมอันนี้อีกข้างหน้า ตรงบังโคลนหลังนะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็ 4,000 ครับ หมดไป 4,000 ครับบังฝุ่นลากฝุ่น
เอาเบิกน็อตก่อนเบิกน็อตใหม่ก่อน
โอ้ง่ายนิดเดียวครับตอกเอา ใส่น็อตดู
เจ็ด
ช่างเบิกน็อตหน่อย
โอ้ยมีแต่น็อตโปรเลย
เดี๋ยวโอ้อะ
ไม่รู้แล้ว
<laughs> วีระดั้มแต่ง
วีระดั้มแต่ง
ครับ
ครับผมกดติดตามให้พี่
ครับขอบคุณครับ
เอาไปยัง บาน ตาวิ่งบานเด้อ
พอดีแล้วบอกช่าง
แบบเอว
นี่ ตอกเอาครับง่ายๆ
ว่า อุ้ยอุ้ย ดักทาง เดี๋ยวดัก แต่ทาง ได้แต่แน่นอน
โอ้ช่างโออ่างไม่ธรรมดาดินี่
แล้วมาติด มาหาช่าง เกือบโล
เออ นี่แหละ แจ๋ว
ทีมงานเกือบโล ทีมงานลุกจอมวุฒิ ตามหมดฮะทีมงานลุกจอมวุฒิ
เออนะ นี่
เฮ้ย รอดกันลัดโล นุ่น
โอ้ใส่ไปโลเลย
นะ
ครับ
จะได้มีที่จะเอาเครื่องใส่ที่นี่เรียบร้อยมาคืน
พักมาเนาะ
ใส่ผักใหญ่ขึ้นเลย
ใส่ผักใหญ่เนาะ
ผักใหญ่เอ้ยเราอีเป็นเลย บ่มีผักใส่เนาะเนาะอันนู้นเนาะ
ยกแป๊บยกแป๊บยกแป๊บ ยกแป๊บยกแป๊บ
เนาะไฟเลี้ยงจานหน่อย เนาะมีแต่เนาะไฟเลี้ยงจานนั่น เอาอย่างเงียบ ไปจอดเบียนอ่ะ รับกี่ยาเบิ้ล
อย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ล
อย่าเบิ้ลนะ
อย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ล
เปิด
ธนาสิทธิ์
เปิด
แป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียวเสร็จดูน็อตขาวเข้ามาด้วยเลย
ไป น็อตขาวเบอร์17
ไปเร็วจะได้แซมเสร็จเดี๋ยวมันงอ
โลมันรวย
อ่ะมัวไปซื้อโซ่นะครับ ท่านผู้ชม จะได้ใส่ละ
ได้ไปไหนแต้ม
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ต้องได้ มาถ่ายพรุ่งนี้อีกครับ
โต๊ะบุญ เริ่มได้ครับ เอาเสือ
ใช้เหล็กหนาเลยนะครับนี่6 มิลเลยครับนี่ช่างโอ๊ต6 มิลเลยนะครับ ไม่ธรรมดา นี่ ตอกเอาเลยครับ
จึงนาดอง หมดโต๊ะแต่ โต๊ะ จึงដល់វាต้อง
ไปชื่อ
เอ๊ะใครเอาชื่อ
ตกเบกบาลกวงนั่น
ตรงนี้
เดี๋ยวพาเด็กๆไปงานวันเกิดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะครับ ต่อกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เอา ค่าเกลือเองนี่